ก็สวัสดีคนไทยที่ใช้ออกซิเจนหายใจกันทุกคนนะครับ อยู่กับผมพ่อหนุ่ม crypto นะครับแล้ววันนี้เราก็อยู่กับเกม speedstar ครับ บอกเลยว่าเกมนี้มาแรงมากๆนะ ผมเห็นในทาง Facebook นะครับ หรือว่าทาง Twitter เนี่ยมีการพูดถึงอย่างมากนะ แล้ววันนี้จะมาลงรายละเอียดในตัวเกมต่างๆ ว่าตัวเกมเนี่ยมันเป็นยังไงนะครับ ส่วนหัวข้อที่มัน ลงลึกไปอีกอันนี้ผมจะไม่ได้อธิบายนะครับ เดี๋ยวจะพูดในส่วนที่เราควรรู้คร่าวๆก็แล้วกันนะครับ โอเคฮะสำหรับคนที่เข้ามาใหม่นะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามคลิปนี้ให้ผมด้วยนะครับ โอเคเราไปเริ่มกันเลยนะฮะ เจ้าตัว speedstar เนี่ยนะครับ ตัวเกมเนี่ยจะเป็นเกมเลี้ยงม้า แข่งม้า พัฒนาม้า และนำม้ามาแข่งขันกันนะครับ เพื่อรับ reward ต่างๆ ภายในเกม แล้วก็เกมเนี่ยเป็นระบบ Play to Earn นะครับ รวมๆภายในเกมเนี่ย สิ่งที่น่าสนใจก็คือ 1 อ่ะ มีอาชีพกับตัวละครและ 2. มีระบบทัวร์นาเมนต์ 3. มีระบบก็คือ 3 เหรียญนะเกมนี้ อันแรกก็คือ speedstar นะครับ เขาบอกว่าตัว speedstar เนี่ย เป็นเกมจำลองสถานการณ์ที่ผู้เล่นน่ะจะต้องสวมบทบาทใน Star Wars ผู้เล่นสามารถทำอะไรก็ได้ภายในตัวเกมที่ผู้เล่นอยากจะทำ และเกมเนี้ยยัง run อยู่ในบน chain Harmony นะครับนี่หรือว่า chain One นะ แล้วเขาบอกว่าเกมเนี้ยจะเปิดเดือนกุมภาปี 2022 ก็คือเดือนหน้านะครับ ในส่วนของ Game Flow เนี่ย สร้างฟาร์มแข่งม้าเพื่อมาร่วมแข่งขันและรับรางวัลต่างๆ กันเถอะก็ประมาณนี้ โหดูนะครับ อันนี้น่าจะเป็น โห launching breeding โอ้สวยนะเนี่ย จริงๆ เฮ้ยเกมเขาก็ทำมาดีนะ ก็ส่วนที่ผมเอาเกมนี้มาพูดใช่ไหม เมื่อวานหรือวันก่อนนี่แหละผมเห็น ภายในกลุ่มของ NFT Thailand นะครับ เห็นแบบเอามาพูดกันนะว่าแบบเกมมันน่าเล่นนะ เกมม้ามาแรงที่สุด ผมก็เลยมาหา รายละเอียดดูใน YouTube ปรากฏว่ายังไม่มีช่องไทยทำนะ ผมเลยมา ทำเป็นช่องแรกแล้วกัน ถ้าข้อมูลไหนผิดพลาดอะไรก็ขอโทษด้วยนะครับ ศึกษามา 2 วันนะเกมเนี้ยวัน 2 วันนะ <laughs> โอเค นะครับ แล้วก็ส่วนใน story เนี่ย ทางเกมเนี่ยเขาเขียนว่าม้าที่ผู้เล่นเลี้ยงภายในเกม ผู้เล่นจะต้องดูแล take care เอาใจใส่และให้อาหาร รักษาฝึกฝนอบรม ม้าสามารถอยู่กับคนได้เนี่ยในชีวิตจริง โดยที่ไม่เบียดเบียนกันและกัน และ story ทั้งหมดนี้ เราเรียกว่า speedstar เยี่ยม บอกเลยว่าเขียน story ได้เยี่ยม เยี่ยมจริง แล้วก็ต่อไปนะจะพาไปดูใน white paper ของตัวเกมนะครับ อันนี้เขาน่าจะเปิดขายแพ็คนะ แพ็คเซลครับ sale pack นะ ส่วนตรงนี้ผมจะไม่ได้ลงรายละเอียดนะ ผมเห็นแล้วแหละว่าเขาเปิดขายนะหรือเปล่า เดี๋ยว เอาไว้คลิปหน้าแล้วกัน ถ้ามีคนสนใจเดี๋ยวจะมาลองลงรายละเอียดเกี่ยวกับการซื้อแพ็คม้าภายในเกมเอาแล้วกันนะ โอเค เดี๋ยวไป white paper ครับ ในส่วน white paper เนี่ยเราจะมาที่ Tokenomics ครับ ที่ผมบอกว่ามี 3 เหรียญนะ JOC Token หรือว่า JOC เนี่ยเขาบอกว่าเป็นโทเค็นสำหรับผู้พัฒนาตัวละครของผู้เล่น เช่นการฝึกฝนความสามารถตามสายอาชีพ การพัฒนาหรือการอัปเกรดของตัวละคร ใช้ในการฟื้นฟูค่าความเหนื่อยล้าจากการทำงานของตัวละคร และใช้ในการซื้อขายไอเทมภายในตัวเกม ก็ประมาณนี้สำหรับ JOC นะครับ แล้วก็ต่อไปจะเป็น Speed Token นะครับ หรือว่า Speed นะ เป็นสกุลเงินพื้นฐานที่ใช้งานภายในเกม และในการซื้อขายภายในเกมเนี่ยจะต้องใช้สกุลเงิน Speed เข้ามาเกี่ยวข้อง เช่น การพัฒนาฟาร์ม อัปเกรดฟาร์ม และการเลี้ยงดูม้าหรือการเข้าแข่งขันในทัวร์นาเมนต์ต่างๆ ภายในเกมนะครับ แล้วก็ต่อไปจะเป็น Star Token นะ นี่นับ Star Token หรือเหรียญ Star Star Token เนี่ยเป็นโทเค็นที่มีปริมาณจำกัดเพียงแค่ 27 ล้านนะครับ และถูกกระจายไปยังเกมต่างๆ ภายใน Star Wars ของเรา นั่นก็หมายความว่าสามารถใช้เหรียญ Star เนี่ยร่วมกับเกมอื่นๆได้ เช่น การใช้งานหลักๆของเหรียญ Star เนี่ย จะเป็นการใช้งานกับสิ่งที่ล้ำค่าเป็นหลัก อย่างเช่น การซื้อขายทรัพย์สินใน Marketplace การสร้างสินค้าประเภท NFT ภายในตัวเกมนะครับ รวมถึงการถือครองเพื่อรับผลประโยชน์จากธุรกิจภายใต้จักรวาล Star Wars นะครับ ประมาณนี้ต่อไปจะมาพูดเกี่ยวกับหัวข้อ Origin Horse นะครับ นี่นะ เฮ้ย สวยว่ะ Origin Horse คืออะไรก็คือคลาสของม้านั้นๆนะครับ โดยจะแบ่งมาเป็น 5 คลาสหรือ 5 ระดับ 1 ได้แก่ Common Rare Super Hyper แล้วก็ Exotic นะครับ โดยจำนวนเนี่ย Common จะอยู่ที่ 5,890 Rare อยู่ที่ 3,000 Super 1,000 Hyper 100 Exotic 10 ก็คือเรียงตามความหายากนั่นเองครับ แล้วก็ส่วนตรงนี้นะจะเป็นเพศครับ เพศหญิงเนี่ย Common จะมี 4,123 Rare จะมี 2,001 Super มี 700 Hyper มี 70 แล้วก็ Exotic มี 7 นะ อันนี้เป็นเพศชายก็เรียงตามนี้เลยนะครับ บอกเลยว่าใครได้ Exotic เนี่ยโชคดีจริง จริงๆ แล้วก็ต่อไปเดี๋ยวพาไปดูผู้เล่นกับอาชีพนะครับ หรืออาชีพภายในเกมนั่นแหละ Player and Job นะครับ นี่นะอาชีพภายในเกมนะครับ Job Status นะ 1 ได้แก่ Breeder ครับ Breeder เนี่ยเป็นผู้ที่รับผิดชอบการเพาะพันธุ์ม้าต่างๆ ภายในตัวเกม แล้วก็จ็อกกี้เนี่ยมีหน้าที่ควบคุมม้าในการแข่งขัน แล้วก็เทรนเนอร์เนี่ยมีหน้าที่ฝึกฝนม้านะครับ เพื่อเอาม้าที่ฝึกฝนเนี่ยมาแข่งขันภายในตัวเกม แล้วก็ไอ้ตรงเนี้ยนะครับ มันแปลว่านักบำบัดนะก็คือผู้ที่มีความรับผิดชอบในการรักษาม้าตอนที่ม้าเป็นโรคหรือว่าม้าป่วยนะครับ ต่อไปเนี่ยจะเป็นระบบทัวร์นาเมนต์นะ เอ้ยลืมบอกว่ามี Marketplace นะครับที่ผมพูดถึงนะ แต่ว่าจะไม่ได้ลงรายละเอียดในคลิปนี้ทัวร์นาเมนต์ List of Competition in Earth Season หรือรายชื่อทัวร์นาเมนต์ที่จะมีการแข่งขันภายในตัวเกมนะ แล้วก็จะแบ่งเป็นตามนี้เลยนะครับ มีตามฤดูนะ ฤดู spring summer autumn แล้วก็ winter นะครับ ก็แบ่งเป็นตามนี้เลยนะครับ summer ฤดูร้อน autumn เนี่ยจะเป็นฤดูใบไม้ร่วง แล้วก็ winter ฤดูหนาว ก็วันที่ก็ตามนี้เลยนะครับ การแข่งขันก็ประมาณนี้สามารถเข้ามาร่วมเล่นการแข่งขันได้นะ แล้วก็ต่อไปเนี่ยจะเป็นในโหมดของ Player ครับ หรือว่าผู้เล่นนะ แล้วก็ขอข้ามมาตรงที่ Reward หรือว่ารางวัลภายในตัวเกมนะ Reward ภายในตัวเกมสำหรับอาชีพต่างๆ ตัวเกมจะจ่ายเป็น JOC Token ครับ ประมาณนี้ แล้วก็ต่อไปเดี๋ยวพาไปดู roadmap นะ อันนี้ก็คือเป็น roadmap ภายในเกมนะครับ นี่เกมจะเปิด Q1 นะครับ ก็คือเดือนกุมภาแหละที่ผมบอกไปนะ ทุกคนสามารถเข้ามาดู roadmap ได้นะครับ นี่นะ มีถึง Q4 ครับ ก็คือประมาณปลายปีนะครับ ประมาณช่วงปลายปลายปีนะสำหรับ roadmap ก็ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวต่อไปเกมเนี่ยผ่าน audit เรียบร้อยนะครับ มีการส่ง audit นะครับ นี่มีการส่ง audit ไปแล้วก็คือการตรวจสอบมันเอง ในส่วนของ dev หรือว่าผู้พัฒนาเนี่ยผมหาไม่เจอจริงๆ ต้องขอโทษทุกคนด้วยนะ ใน white paper เขาไม่มีเขียนไว้นะครับ แล้วผมก็หาในหน้าหลักแล้วก็หาไม่เจอนะสำหรับใครที่หารูปทางผู้พัฒนาหรือว่า dev ได้เนี่ย ก็รบกวนคอมเมนต์บอกผมด้วยว่ามันอยู่ตรงไหนนะพอดีผมหาไม่เจอนะครับ แล้วต่อไปจะเป็นช่องทางการติดต่อนะครับ หรือว่าโซเชียลมีเดียนี่แหละ จะไปที่ Facebook นะครับ Facebook ก็ชื่อว่า speedstar นะครับ ตอนนี้มีผู้ติดตามถึง600 นะ เฮ้ย เยอะเนี่ย เมื่อวานนะผมดูประมาณ 200-300 เองนะ วันนี้ขึ้นมาพอสมควรนะครับ ก็สามารถเข้ามาพูดคุยสอบถามนะครับ หรือว่าติดตามข่าวสารต่างๆ ภายใน Facebook ได้นะครับ เดี๋ยวต่อไปเนี่ยจะเป็น Twitter นะ อันนี้เป็น Twitter ของตัวเกมนะครับ มีผู้ติดตามอยู่ 84 นะครับ ก็เกมมันเพิ่ง มีกระแสได้ไม่กี่วันนะครับ ก็เดี๋ยวให้ทางผู้เล่นอื่นๆเนี่ยได้มีความรู้หรือว่าได้รู้จักกับตัวเกมก่อนผมว่าผู้ติดตามน่าจะเพิ่มขึ้นด้วยนะ แล้วไม่ใช่มีแค่Facebook กับ Twitch นะครับ มีหลายอย่างมากนะ มีทั้ง Discord Telegram YouTube นะ เดี๋ยวผมพาไปดูที่ YouTube นะครับ อันนี้เป็น YouTube นะก็ <laughs> ไม่มีคลิปอะไรเลย <laughs> ไม่มีอะไรเลยนะ ไม่มีคลิปอะไรเลย เอ้ย ก็อย่างว่าเลยเนาะเขายังไม่ได้ทำการโปรโมทเนาะ ก็สำหรับเกมนี้ประมาณนี้แล้วกันนะ ใครสงสัยอะไรตรงไหนก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปเหมือนเดิมนะ เดี๋ยวมาตอบนะครับ ก็พอกันเท่านี้ก่อนนะฮะ เรามาเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ บ๊ายบาย